สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านจ้า สวัสดี เอฟ ซี หวยฮานอยและหวยลาวทุกทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจจ้า มื้อนี้จอยกามีแนวทางฮานอยรวมสี่นอย งวดประจำของวันที่ ยี่สิบห้า เดือนสิบ สองห้าหกสี่ มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมตามเคยจ้า แต่ก่อนสิไปรับชมวันที่ ยี่สิบห้า เดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนเนาะจะเนาะพี่น้องจ๋าสำหรับแนวทางฮานอยเนาะ ชุดเน้นน้องจอยให้เด่น แปดสาม วิ่งลูดจ้า ชุดกั้นน้องจอยให้เด่นหนึ่งจ้าผลสรุปนอยเฉพาะกิจ ออก ศูนย์เก้าสาม เก้าสาม เก้าสาม นี่น้องจอยเข้าตัวกับ สามเก้า จ้า พี่น้องจ๋ามาตัวเน้นด้วยจ้าทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับเนาะจ๊ะเนาะนอยเฉพาะกิจสองตัวบน เก้าสาม นอยเฉพาะกิจสองตัวล่าง หนึ่งสอง หนึ่งสอง นี่น้องจอยก็เข้าตรงๆจ้า หนึ่งสอง จ้า พี่น้องจ้า มาตรงๆ แล้วก็มาเข้าเด่นหนึ่งนะจ๊ะเนาะ นอยเฉพาะกิจสองตัวล่าง เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะจ๊ะเนาะนอยเฉพาะกิจ นอยพิเศษ สี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง น้องจอยเข้าตัวกลับจ้ะ หนึ่งศูนย์ จ้า พี่น้องจ้า น้อยพิเศษจ้า ปังปังจ้า พี่น้องจ้า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะจ๊ะเนาะ น้อยพิเศษสองตัวล่าง เจ็ดหก เจ็ดหก นี่น้องจอยหลุดไปเนาะจ๊ะเนาะ น้องจอยมีแต่แปดหกจ้า พี่น้องจ้า เสียแต้มเดียวจ้า น้องจอยหลุดไป น้อยปกติ สี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ด น้องจอยก็เข้าตรงๆจ้า พี่น้องจ้า หนึ่งเจ็ดจ้า ปังๆจ้า พี่น้องจ้า แบบนี้ติดตามไว้รอเลยนะคะ พี่น้องจ้า ปังๆจ้า หนึ่งเจ็ด มาตรงๆ น้อยปกติสองตัวล่าง สองหก สองหก อันนี้น้องจอยรุดไปเนาะจ้ะเนาะ วี ไอ พี เจ็ดหนึ่งสาม หนึ่งสาม น้องจอยเจาะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด น้องจะน้องน้องจ้า หนึ่งสาม นี่น้องจอยรุดไปน้องจะน้องน้องจอยมาเข่าเด่นหนึ่งจ้า วี ไอ พี สองตัวล่าง ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปดศูนย์ นี่บ่เนาะ ศูนย์แปด น้องจอยกะรุดไปน้องจะน้องพี่น้องจ้า น้องจอยเจาะ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ดจ้า แปดศูนย์ ศูนย์แปด น้องจอยรุดไปน้องจะเนาะน้องจอยมาเข้าเด่นแปดวิ่งรูดแปดจ้า สำหรับสายรูดสายวิ่งนี่มาเนาะจ้ะเนาะ ฮานอยรวมสี่นอยวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสิบ น้องจอยเข้าเต็มเต็มจ้า พี่น้องจ้า สามน้อยจ้า ก็คือน้อยเฉพาะกิจ สองตัวบน เก้าสาม น้องจอยเข้าตัวกลับ สามเก้า เนาะจ้ะเนาะ ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับจ้ะ แล้วก็เฉพาะกิจสองตัวล่าง หนึ่งสอง หนึ่งสอง น้องจอยเข้าตรงๆจ้ะ หนึ่งสอง มาตรงๆแล้วก็น้อยพิเศษสองตัวบน ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่ง น้องจอยเข้าตัวกลับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็น้อยปกติจ้ะหนึ่งเจ็ดหนึ่งเจ็ดน้องจอยก็เข้าตรงๆหนึ่งเจ็ดจ้าพี่น้องจ้ามาตรงๆเข้าสามน้อยนะจ๊ะน้องพี่น้องจ้าแล้วก็มาเข้าเด่น แปดวิ่งรูดแปดจ้าแล้วก็มาเข้าเด่นสามวิ่งรูดสามแล้วก็เข้าเด่นหนึ่งจ้าพี่น้องจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งเนาะจ้ะเนาะถ้าเกิดว่าเอาไปรูดไปวิ่งก็สิได้เต็มๆทั้งเบิดสี่น้อยเลยเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าบัวสิเป็นน้อย วี ไอ พี สองตัวบนหนึ่งสามแล้วก็น้อย วี ไอ พี สองตัวล่างศูนย์แปดแปดศูนย์เนาะจ้ะเนาะสำหรับสายรูดสายวิ่งจ้ะพี่น้องจ้าสิได้ทั้งเบิดสี่น้อยเลยนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีขอแสดงความยินดีกับพี่ๆที่ตามแนวทางฮานอยมัดรวมจ้าคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำแนวทางกสิมีเขามีรุดนะจ๊ะเนาะพี่น้องจ้าปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นฮานอยรวมสี่น้อยงวดประจำของวันที่ยี่สิบห้าเดือนสิบ สองห้าหกสี่ชุดเน้นจอยจะให้เด่นอยู่ที่ แปด เก้า เด่นแปดเด่นเก้าวิ่งรูดจ้า แปดก็มีแปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดเจ็ด เก้าก็มีเก้าศูนย์ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าเจ็ด คู่เด่นแปดเก้าเนาะจ้ะเนาะคู่เด่นแปดเก้าถ้ามักคู่เด่นกายยกลูกไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้ะ คู่ชุดกัน ชุดกันก็เด่นเจ็ดจ้ะชุดกันจอยจะให้เด่นเจ็ด เจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเน้นเนาะจ้ะเนาะ ตัวเน้น เจ็ดสี่ เก้าสอง แปดเจ็ด เลือกตัวที่ชอบแล้วก็อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้าพี่น้องจ๋ามักตัวได้ชอบตัวได้ก็แคปหน้าจอไว้บันทึกไว้จดไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะถ้าเกิดว่ามักตามที่น้องจ้อยเน้นก็สามารถใส่ไปเป็นแนวทางได้จ้าถ้าเกิดว่าบ่มักตามที่น้องจ้อยเน้นก็สามารถเบิ่งคู่อื่นเนาะจ้าแนวทางก็อาจสิมีเขามีรุดเนาะปรับปรุงกันไปจ้าชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยกันทุกคนจ้ามีโชคมีชัยกันทุกคนจ้า เข้ามาเลยก็ฝากเป็นกำลังใจกับน้องจอยนะจ๊ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับน้องจอยทำแนวทางใหม่ๆขึ้นมาสำหรับคลิปนี้จอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า